ผู้ใดสนใจผักขะแยงนี่พี่น้อง ทำสาวผักขะแยงก่อนงามหลายผักขะแยง เดี๋ยวจะตัดออกนะครับ ตัดทำสาวเพิ่นสักหน่อย รู้สึกว่าผมยาวแล้ว ปลูกไว้กินบ่ทันครับพี่น้องบ่ค่อยได้กิน ทำสาวกัน ตัดออกไว้นี่ ผู้ใดอยากได้ เออ มีแต่ดอกงามๆนี่ดอกสีม่วงๆพี่น้อง สรรพคุณซอยเจริญอาหารครับ กินข้าวแซ่บ ผู้ใดอยากกินข้าวแซ่บ ต้องกินผักขะแยง แต่ผู้ใดกินแซ่บอยู่แล้ว ก็แฮ่งแซ่บตื่ม <laughs> ทำสาวทำสาวทำสาว โอ้ยกำในกำมือมือใหญ่หนึ่งพี่น้อง นี่ตัดออกแล้วครับ กำลังทำสาวผักขะแยง ผักขะแยงก็อยากเป็นสาวคือกัน เดี๋ยวก็แตกขึ้นมาใหม่ครับอ่า ผมเอาน้ำเติมไปแล้วครับมันเติมน้ำครับเพราะว่ามันปลูกใส่ ใส่ถังไว้นะครับมันแค่เติมน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากเลย งามตลอด อืม ยิ่งตัดยิ่งสาวครับพี่น้อง หอมหอมผักกระแยงครับ เจริญอาหารครับสรรพคุณเพิ่นซอยเจริญอาหารครับ อืม ครับ กินข้าวแซ่บนะครับ ผู้ใดอยากกินข้าวแซ่บครับผักกระแยงครับพี่น้อง มีดอกความเด้ดอกสีม่วงๆยามแมลงมาหอมหอม หอมดอกผักกระแยงเนี่ยครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับผม